ส่องไฟให้หน่อย ส่องไฟด้วย ไฟฉายเอาอยู่ไหน นี่ก็ใหญ่เกิน
มันยังไม่ได้เลย มันใหญ่เกินไป
นี่ มีพอดี ขยับอยู่นิดเดียว
ไม่เห็นขยับเลย
ขยับแล้ว
มันต้องเจาะหรือเปล่า
ขยับแล้ว เห็นไหมเนี่ย ใหญ่แค่นี้แหละ
ใหญ่เกิน
ใหญ่เกิน มันคงจะแน่น ก็เท่ากันนะเกินนี้ถ้ามันใหญ่สักหน่อย นี่ ได้เยอะ มา แต่พอหมุนเข้ามันเข้าเฉยเลย
หมุนออกแล้วหมุนเข้า
หมุนออกดิ
ออกแล้วนะ
เข้ากัน ไม่อยากกบแล้วเนี่ย แต่มันไม่แข็งเหมือนน็อตดำมัน
ไม่มีเนาะดำ
เดี๋ยว พี่ค่อย หาซื้อใส่ใหม่ก็ได้
อันนั้นสีอะไรสีขาวเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
อ่ะสองคันนี้ อันนี้
อืม
อันนี้โค้ง นี่เลย
อ่ะออมยกฝาท้ายขึ้นนิดนึง ก็ยังช่วยได้อยู่ ถ้ามีสายไปเหยียบเปิ๊บงานเข้าเลย ถ้าขึ้นคนเดียวไม่เท่าไหร่นะคุณพี่เนาะ
โว้ยผม
ขึ้นที2 คน3 คนอย่างเงี้ยนะ
ทุกเยอะตอนเช้าโหน4-5 คนนะ
อ๋อโหนท้ายฝาท้ายนี่เหรอ
รับพนักงาน
โหนยืนข้างนอกนี่เหรอ เหรอ เพราะทำไมพอเอาจริงๆทำไมคันไม่เข้า
เพราะข้างในมันเต็มไง
อืม
แต่ทุก20 คนอ่ะ
โอ้ คันนั้นเขาว่าแค่15 คนเองของพี่20เลยเหรอ
อืมข้างหลังอ่ะ
ข้างหลังเขาแค่6 คนหรือเปล่าของเขา
นี่ข้างหลัง15ครับอีก5หน้ารถ5
ไม่ได้นั่งตรงนี้นั่งแค่ตรงนี้เอง
เดี๋ยวนะคุณพี่ ของ น็อตเขาอ่ะมันเล่นตัวได้แต่น็อตเราอ่ะมัน
เดี๋ยวไปขันแน่
เล่นตัวไม่ได้ แล้วขันแน่นไม่ได้ แค่ขันประคองมันไว้เฉยๆ
มันจะคลายมันจะคลายไหม
เดี๋ยวค่อย คุณพี่พรุ่งนี้ต้องไปหาซื้อน็อต สำหรับฝาท้ายมาใส่ใหม่
ไอ้ร้าน
บางวัน
ใช่
อะไรมีป่ะ
ร้านอะไรมี
ถามเขา
เดี๋ยวพี่ลองปิดดูก่อน พี่ลองปิด อ่ะนี่คุณพี่เปิดเดี๋ยว เพราะว่ามัน
อ๋ออันนี้มันให้ตัวได้เหรอ
ใช่มันห้อยตัวได้ถ้าเราขันแน่นเนี่ยมันจะทีนี้มันจะ
มันจะไม่
ไม่โยกตาม
ไม่โยกไง
ใช่ จะไม่โยกตาม เห็นไหม
อ๋อ
ได้เยอะไม่หลุดง่ายเหรอ
อ้าว ไม่หลุด
เอาส่องไฟคุณพี่น่ะ ใส่ได้
ส่องไฟให้ผมหน่อย
ได้แล้ว โอ้ถ้าอย่างนี้รถตกหลุมแล้วฝาท้ายมันยกขึ้นแล้วมันลงใหม่มันหลุดออกจากล็อกนี้ก็คือร่วงเลยนะเนี่ย ทำไมออกแบบมา
อ้าวอันนี้ทำไมมันหย่อน
มันจะ
ผมใส่ผิดนะ
ไหนเอาส่องไฟ